เมื่อวานนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้ชม สี่หมื่น กว่าคนนะหนึ่งในแฟนบอลทีมชาติไทย สี่หมื่น กว่าคนที่สนามราชมังคลา กีฬาสถานนะ ไปดูเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้าน พบกับ เกาหลีใต้นะฮะก่อนไปนี่ก็อย่างที่บอกอะแหละว่าว่าทำใจล่วงหน้าเตรียมอกเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแม้ว่าเกมแรกที่กรุงโซลเนี่ย เราจะสร้างประวัติศาสตร์บุกไปยันเสมอควักแต้มสำคัญกลับออกมาจาก บ้านของเขาได้นะฮะแต่ยังไงก็ตามต่อให้เล่นในบ้านก็ไม่คิดว่า ด้วยเสียงเชียร์หรือด้วยเรื่องของสภาพอากาศเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเหนือกว่า ผู้มาเยือนอย่างเกาหลีสักเท่าไหร่นะฮะด้วยคุณภาพของฟุตบอลเนี่ย นะครับด้วยคุณภาพของทีม คุณภาพของผู้ผู้เล่นนะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นรองเยอะ ก็แอบหวังลึกๆเท่านั้นเองนะแค่หวังลึกๆเผื่อสำเร็จไว้เผื่อได้อีกหนึ่งแต้ม นะคืออยากเห็นทีมชาติไทยเนี่ย เข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายที่มีสิบแปดทีมได้เจอกับทีมชั้นนำระดับแนวหน้าของทวีปเอเชียมันก็จะมีคอนเทนต์ให้มีประเด็นให้พูดถึงนะครับมีบอลให้ดูเพิ่มไม่งั้นนี่ เวลาฟีฟ่าเดย์ไม่มีทีมชาติไทยเตะหรือทีมชาติไทยเตะ แค่อุ่นเครื่องเนี่ยมันซึมเศร้าเหงาแห้ง นะก็เผื่อฟลุกหวังลึกๆไว้ แต่สุดท้ายนะฮะก็ก็เละเนี่ยแหละความจริงมันก็ปรากฏนะฮะเรานี่ โดน ผู้มาเยือนอย่างเกาหลีนะฮะทีมพลังโสมเนี่ย บุกมาอัด สามประตูต่อศูนย์ นะ อย่างแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือ นี่แหละที่เรียกว่าเจอของจริง นะ ย้ำอีกครั้งนะฮะเนี่ย นี่คือการเจอของจริง เอาแล้วนัดที่แล้วที่เกาหลีอะที่ไปเสมอเขาหนึ่งหนึ่งอันนั้นไม่ใช่ของจริงเหรอ คำตอบคืออันนั้นไม่ใช่ของจริงฮะ คืออันนั้นเนี่ยเขามองข้ามเรา นะฮะเขาเขาไม่ได้เห็นเราอยู่ในสายตา นะครับแล้วเขาก็ที่สำคัญ เขาผิดฟอร์มเขาหลุดฟอร์มเพราะว่าเขาอาจจะประมาทเขาอาจจะแบบ เอ้ยไม่เห็นไอ้นี่ทีมชาติอะไรอะใครดัง อยู่อยู่ตรงไหนของแผนที่โลกอะไรแบบเนี้ย นะฮะทีเนี้ยพอเราไปทำให้เขารู้จักว่าเฮ้ย we are Thailand นะกูคนไทยกูทีมชาติไทยเป็นไงล่ะ มึงยิงกูได้ดอกเดียวแถมเสียประตูให้กูด้วยชนะกูก็ไม่ได้นี่แหละฮะเรียกว่าไปแนะนำตัว ไปทำให้เขารู้จักอย่างสาสมทีนี้พอเขารู้จักจากของของปลอมนัดที่แล้ว เขาเลยทำตัวให้เป็นของจริงสิ่งที่เราเห็นจากเกาหลีเห็นไหมฮะ มันไม่มีแล้วนะฮะ นะมันไม่มีแล้วการเล่นแบบ วู่วามผีผลามเลินเล่อ เขาเน้นเลย เน้นทุกช็อตมีความรัดกุมมีความระมัดระวัง นะอากาศร้อนเหรอโอ้ย ไม่ไม่สะทกสะท้านค่อยๆเล่นไม่ต้องโหมอะไรมากนะเน้นความ นะเน้นความละเอียดความแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมันไม่เหมือนเกมแรกอะเกมแรกมันจะมีแบบจังหวะจบนะจังหวะสุดท้ายมันจะมีผิดพลาดแต่อันนี้ไม่ละ เขาเน้นหนัก และเอาตาย ทีเนี้ยพอเขาเน้นหนักพอเขาระมัดระวังเขาเอาตาย นะฮะศักยภาพของเขามันก็เปล่งออกมาสิ่งที่เห็นเลยสิ่งที่เราด้อยกว่าเห็นไหมฮะ เรื่องของทักษะความสามารถนะครับเรื่องของความแข็งแกร่ง เรื่องของรูปแบบการเล่นเรื่องของความเข้าใจในเกมเรื่องของแท็กติก เขาเหนือกว่าเราทุกเหลี่ยมมุมส่วนเสียงเชียร์ นะฮะโอเคแหละเราเล่นในบ้านเรามีพลัง นะมีพลังใจมีพลังพิเศษ แต่โอ้โหระดับเกาหลีอ่ะเขาก็ผ่าน ผ่านมาเยอะนะไปบอลโลกก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงเชียร์ ของคนไทยก็โอเคอาจจะอาจจะดังกระหึ่มก็จริงแต่มันมันไม่สามารถกดดันอะไรเขาได้มากนะฮะส่วนอากาศที่ร้อนอบอ้าว แข่งทุ่มครึ่งก็จริง นะฮะอากาศแม่งร้อนจริงๆร้อนอบอ้าว ผมมองว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากต่อเกาหลี นะไม่ได้ส่งผลต่อเกาหลีมากเพราะว่าเขามาปรับตัวเร็ว แต่ที่มันส่งผลมากเนี่ย คือกูนี่แหละไอสัตว์ไอ้เหี้ยแดดก็ไม่มี ค่ำก็ค่ำนั่งดูโอ้โหน้ำก็ซื้อไกลมึงบ้ามาดิไอ้เหี้ยกูขึ้นมาชั้นสาม แม่งน้ำอยู่ชั้นล่างแถวแม่งยาวเป็นกิโล ไอ้เหี้ย รอซื้อน้ำก็ไม่ไหวเดินขึ้นมาร้อนก็ร้อนไม่มีน้ำให้แดกอากาศร้อนอบอ้าวนักบอลนักบอลแม่งมีน้ำแดกกูนี่แหละพวกแฟนบอลแบบกูนี่แหละไม่มีน้ำให้แดกไอ้สัตว์ เฮ้ยอารมณ์ขึ้นซะอย่างนั้นแหมพูดถึงเรื่องน้ำอ่ะก็ปรับปรุงกันไปนะครับค่อยๆปรับปรุงแก้ไขกันไปอะไรที่มันบกพร่องนะอย่างเมื่อวานเนี้ยทางเข้าเขาก็เพิ่มแล้ว คนก็ไม่ไปออแออัดกันอยู่เป็นกระจุกเป็นที่เดียวไม่เป็นคอกูดอยู่ที่เดียวนะก็เดินเข้าสนามเดินออกสนามเนี่ย ได้คล่องขึ้นทีนี้ก็เหลือของเรื่องการขายเครื่องดื่มขายอาหารเนี่ยแหละเมื่อก่อนเนี่ยนะโทษนะฮะ เขาเดินมาขายบนอัฒจันทร์เลยมีทีมงานมีพนักงานมาขายสปอนเซอร์สปอนเซอร์เนี่ยแฟนบอลจะได้ไม่ต้องลุกนะนี่ลุกไปเดินลงไปข้างล่างเดินขึ้นมาอีกลิ้นห้อยต่อคิวอีกประมาณสิบนาทีบอลแม่งก็เตะแล้วพักครึ่งก็ไม่ทันนะครับอ่ะเกาหลีนี่เขาเหนือกว่าเราทุกเหลี่ยมมุมอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องของความฟิตเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเรื่องของแท็กติก และในทางกลับกันนะฮะทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็มันเหมือนไปแบกรับความความคาดหวังของแฟนบอลมากเกินไปทั้งๆที่จริงๆอ่ะแฟนบอลไม่ได้หวังอะไรมากแต่มันเป็นธรรมชาติมันอดไม่ได้นึกออกไหมฮะ คือพอมันไปเสมอนัดแรกที่บ้านเขาเนี่ย ความหวังมันเกิดขึ้นในจิตใจโอเคไหมปากปากเราบอกโอ้ยรอดยากเกาหลีมาเยือนโอกาสโดนสูงนะเราก็คงสู้ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละคือก็แบบประมาณว่าถ่อมตัวออกตัวไปก่อน ไม่ให้นักบอลกดดันแต่นักบอลลึกๆแล้ว เขาก็รู้แหละว่าแฟนบอลชาวไทยคาดหวังเอาไว้เพราะว่าคุณไปเสมอเขาได้นอกบ้านพอกลับมาเล่นในบ้านผลงานมันก็น่าจะจับต้องได้นึกออกไหมครับนักบอลก็เลยดูเหมือนเกรงๆนะเล่นกันเกรงๆจะรับผมมองนะ ถ้าจะรับก็รถบัสอุดประตูแม่งไปเลยอุดแบบปิดพื้นที่ให้หนาแน่นมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นจะรุกนะฮะพยายามเล่นเกมรุกมันก็ ติดติดขัดขัดอะแหละนะครับเพราะว่าเกาหลีเขาไม่อนุญาตให้เราทำแบบนั้นเขาเข้าบทบี้เร็วนะฮะเขาเข้าหาจี้หาเร็วเราก็ทำเกมรุกไม่ถนัดพอมีโอกาสก็ไม่มีความเด็ดขาดมากเพียงพออันนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่มันก็ดีขึ้นกว่า ที่แล้วแล้วมาที่ผ่านๆมานะครับก็ดูผมก็ดูทีมชาติไทยก็ดูเหมือน เหมือนกดดันตัวเองจนเกรงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะเราเนี่ยไปเสียประตูเร็วแค่สิบกว่านาทีนะไปเสียประตูเร็วปุ๊บงานยากเลยเป็นรองตามตามตามควายตามช้างไอ้เหี้ยนะคือถ้าโดนทีมอื่นยิงค่อยค่อยว่าไปอย่างนี่โดนเกาหลียิงนำโอเคนัดแรกเราก็โดนนำเราตีเสมอได้แต่คราวเนี้ยนะเขาเขาไม่เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกเขาเรียกว่าเขามาแบบ แบบแบบแบบไม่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 เอาแบบนั้นแล้วนะไม่ไม่มีเสียฟอร์มแล้วนะเข้ามาแบบเน้นหนักอ่ะอ่ะใช่ไหมครับเท่านั้นไม่พอนอกจากเสียประตูนะฮะเจ้าอุ้มแบ็กซ้ายกัปตันทีม ธีราทรบุญมาทันจังหวะสกัดไปบาดเจ็บอีก นะฮะเสียแบ็กซ้ายธีราทรเนี่ยสำคัญมากนะฮะมีเป็นคนมีประสบการณ์เกมรับเกมรุกเนี่ยทำได้ดีมาก พอแบ็กซ้ายไม่อยู่ต้องส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ลงมานะฮะลงมาเล่นเป็นแบ็กขวาต้องไปโยกเอานิโคลัสมิเคลสันมาทางซ้ายเห็นไหมฮะสมดุลมันเสียเลยนะจากแบ็คขวาเล่นได้ดีมากขึ้นเกมทางแบ็คขวาต้องเจอกับซงฮึงมินตลอดทั้งเกมเนี่ยต้องโยกไปเล่นแบ็คซ้ายก็เสียประโยชน์ในเรื่องของเกมรุกเกมรับไปอีก แบ็คขวาที่ลงมาใหม่โอ้โหโดน ซนฮึงมิน เผาเครื่องยับเลยซึ่งก็ไม่ว่ากันนะก็เราระดับไทยลีก เขาระดับ English พรีเมียร์ลีก นะฮะ มันคนละระดับกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโทษน้องไม่ต้องไปโทษเด็ก นะฮะชื่นชม นะฮะชื่นชมให้เครดิตของ ซงฮึงมินดีกว่านะซงฮึงมินแม่งก็ มึงจะสุดตีนไปไหนไอสัตว์นะคือมันครบเครื่องอะ แข็งแกร่ง เร็ว ความสามารถเฉพาะตัวสูง กระชากหนีได้จ่ายบอลสวย ยิงเองได้อีกต่างหากประตูที่สองเห็นไหมฮะ โยกหลุดปุ๊บสับนะลากลากเข้าไปกระชากเข้าไปสับตูมลอดดากในทวารทีมชาติไทยเข้าไปทางเสาแรก จริงๆผู้รักษาประตูไม่ควรเสียมุมแคบนะ แต่ จังหวะเนี้ย ต้องยอมนะยอมเอาไปเลย นะพอ สองศูนย์ เราก็รู้แล้วล่ะว่า คาบ้านแน่นอนคงไม่ได้แต้มแล้วแต่ไม่เป็นไรนะฮะสองนัดเจอเกาหลีได้หนึ่งแต้ม สำหรับผมถือว่ากำไรถือว่า ทะลุเป้าแหกเลยนะเพราะว่าผมมองว่าสองนัดเจอเกาหลีเนี่ยศูนย์แต้มแถมประตูติดลบอีกบาน แต่นี่ได้หนึ่งแต้มติดลบสามก็ โอเคพอก้มกล้ำนะสองนัดสุดท้าย ยังพอมีหวังนะฮะอันดับแรกเลยต้องไม่แพ้จีน ชนะได้ยิ่งดีแต่ที่แน่ๆห้ามแพ้จีนแล้วค่อยมาถล่มสิงคโปร์ยังพอมีโอกาสเข้ารอบต่อไปครับ <laughs>